สวัสดีค่ะ โอเคนะคะวันนี้ตอนนี้นักเรียนเห็นหน้าจอไหมลูก
เห็นค่ะ
โอเคนะคะวันนี้จะเป็นใบความรู้ที่2นะคะใบความรู้ที่2เมื่อคาบที่แล้วครูก็ให้นักเรียน เรียนใบความรู้ที่1ไปแล้วซึ่งครูก็อธิบายไปแล้วนะคะแล้วก็ให้ไปดูวิดีโอใน Google Classroom ล่วงหน้าแล้วด้วยนะคะ ความแตกต่างวันนี้นะคะในตัวอย่าง จะเป็นตัวอย่างที่3แตกต่างตรงไหนแตกต่างนะคะสองตัวอย่างที่ครูพูดไปเมื่อคาบที่แล้วนั้น จะเป็นเรื่อง x ยกกำลังสองนะคะแต่ตรงนี้จะเป็น x ยกกำลังสามแต่ไม่มีปัญหานะคะวิธีการคิดเหมือนกันเลยค่ะหลักการเหมือนเดิมปกตินะลูกนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะคะขั้นตอนแรกดูโจทย์ปั๊บ เช็คก่อนนะคะว่า โจทย์มันเรียงดีกรีจากมากไปหาน้อยให้เราหรือยังนะคะถ้าเรียงแล้วนะคะถ้าเรียงแล้วเราก็มาแสดงวิธีทำได้เลยนะคะ ครูก็มาทำวิธีทำโดยวิธีตั้งหารยาว ตั้งหารยาวนะคะตั้งหารยาวอันนี้ตั้งหารยาวเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จครูบอกแล้วว่าทุกครั้งนะคะให้ดูตัวแรกของตัวตั้ง ก็คือ x ยกกำลัง3เอามาก่อนเลยนะคะวิธีคิดข้อที่1นะคะแล้วก็ตัวหารตัวแรกก็คือ x เอามานะคะตรงนี้ครูไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะนักเรียนคงจะ รู้เรื่องแล้วนะคะตรงนี้ x ยกกำลัง3หารด้วย x ยกกำลัง2นะคะก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง2นะคะพอได้ตรงนี้ปั๊บนะคะเอาตรงเนี้ย ไปใส่เป็นคำตอบที่ข้างบนนะคะ ใส่เป็นคำตอบข้างบนต่อมามาดูวิธีคิดข้อที่2ข้อที่2นะคะก็คือเอา ตัวหารนะคะก็คือ x บวก3นะคะมาคูณกับผลลัพธ์ที่เราได้เมื่อกี้ก็คือ x ยกกำลัง2นะคะแล้วใช้คุณสมบัติการแจกแจงคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะก็คือ x ยกกำลัง2ไปคูณ x นะคะตรงนี้เครื่องหมายบวกก็เอามาใส่นะคะตรงนี้ก็ x ยกกำลัง2ไปคูณ3ก็ได้ 3x ยกกำลัง2พอได้คำตอบตรงนี้นะคะนักเรียนเอามาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็ลบกันนะคะแล้วก็ครูบอกแล้วว่าตรงนี้ห้ามลืมนะคะให้จำไว้นะคะนึกในใจไว้เสมอนะคะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนึกในใจไว้นะคะแล้วก็ย้ำด้วยนะคะนักเรียนจะผิดตรงนี้ ส่วนมากแล้วจะผิดตรงนี้ เอาดูนะคะเมื่อกี้เราได้ x ยกกำลัง3พอเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามมันก็จะเป็นลบ x ยกกำลัง3มันก็ไปหักกับตัวข้างบนหมดนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เป็นบวก 3x ยกกำลัง2นะคะ เราเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามก็จะได้เป็นลบ 3x ยกกำลัง2นะคะ 5x ยกกำลัง2ลบ 3x ยกกำลัง2ก็จะได้ 2x ยกกำลัง2นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงลงมาลบ 7x ลงมานะคะมันไม่มีตัวบวกหรือตัวลบเราก็ดึงลงมานะคะ ต่อมาขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3นะคะครูบอกแล้วว่าให้เอาตัวเลขเหมือนเดิมก็คือ 2x ยกกำลังสองมาใส่นะคะ เสร็จแล้วหารด้วย ตัวหารก็คือตัวแรกก็คือ x นะคะ เอา2มาก่อนนะคะ x ยกกำลังสองหารกับ x ได้ x นะคะได้คำตอบแล้ว เอามาใส่ตรงนี้เป็นบวก2นะคะเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูข้อที่4การคิดนะคะก็คือเอาตัวหาร x บวก3มาคูณกับผลลัพธ์ที่เราได้เมื่อกี้ก็คือ 2x คูณเข้าไปนะคะคูณเข้าไป ตรงนี้นะคะ 2x คูณ x ก็จะได้เป็น 2x ยกกำลังสอง นะคะแล้วก็ 2x คูณกับ3ก็ได้ 6x อย่าลืมเครื่องหมายนะคะตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายบวกก็ใส่บวกนะคะเสร็จแล้วได้คำตอบตรงนี้นะคะเราก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ลบกันนะคะแล้วครูก็ย้ำอีกนะคะให้นึกในใจนะคะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะตรงนี้เมื่อกี้เราได้ 2x ยกกำลังสองนะคะตรงกันข้ามก็จะเป็นลบ 2x ยกกำลังสอง ซึ่งมันไปหักลบกับตัวข้างบน หมดนะคะ ตรงนี้บวก6ก็กลายเป็นลบ 6x นะคะลบ 7x ลบ 6x ได้ลบ 13x นะคะแล้วก็ดึงลบ39ลงมานะคะต่อมาข้อที่5ก็เอาตัวเลขนะคะก็คือลบ 13x มานะคะหารด้วย x นะคะ x ตัด x หมดเหลือ13เอา13คำตอบที่ได้ไปใส่ตรงนี้นะคะที่ผลลัพธ์ นะคะต่อมาข้อที่6เอาตัวหารมาอีกนะคะ x บวก3คูณกับผลลัพธ์ที่เราได้เมื่อกี้ก็คือลบ13คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะลบ13คูณ x ได้ลบ 13x ลบ13คูณกับ3ได้ลบ39นะคะแล้วเราเอาตรงเนี้ย มาใส่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ลบกันอย่าลืมนะคะว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามอีกนะคะตรงนี้ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะจากลบ 13x ก็กลายเป็นบวก 13x หักลบกันหมดนะคะได้0แล้วก็ลบ39ก็กลายเป็นบวก39หักลบกับตัวข้างบนหมดนะคะได้0นะคะข้อนี้นะคะเศษเป็น0นะคะ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการหารแบบสังเคราะห์นะคะ หลักการเหมือนเดิมค่ะลูกนะคะตรงนี้ก็คือให้ดูสัมประสิทธิ์ก่อนสัมประสิทธิ์ของ x ยกกำลัง3ก็คือ1นะคะเอามาใส่ก่อนนะคะแล้วก็มี5มีลบ7ลบ39นะคะแล้วก็ย้ำนะคะตรงนี้ x บวก3ย้ำแล้วย้ำอีกนักเรียนจะผิดไม่ได้นะคะตรงนี้ครูบอกว่ามันต้องเป็นตรงกันข้ามนะคะ จาก บวก3พอเอามาเราก็เป็นลบ3นะคะแล้วก็ขั้นตอนการคิดนะคะก็คือให้ดึงตัวเลขนะคะมันจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ให้ดึงตัวเลขลงมานะคะเสมอก็คือดึง1ลงมา นะคะแล้วก็เอา1ตัวเนี้ยไปคูณกับลบ3นะคะ1คูณลบ3ได้ลบ3นะคะแล้วเราก็บวกกัน5บวกลบ3ได้2แล้วก็เอา2เนี่ยไปคูณกับลบ3นะคะ2คูณลบ3ได้ลบ6มาใส่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็บวกกันลบ7บวกลบ3ได้ลบ13นะคะแล้วเราก็เอาลบ13ไปคูณกับลบ3นะคะก็ได้ จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็มบวกนะคะได้39เราก็บวกกัน ลบ39บวก39ได้0นะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นเศษ เป็นเศษนะคะตัวสุดท้ายจะเป็นเศษส่วน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์หรือผลหารนะคะ ทีนี้วิธีการเขียนคำตอบลูกเราเอาจากคำตอบตรงนี้มาใส่นะคะตัวแรกก็คือ1นะเอามาใส่ก่อน1ปกติแล้วตรงนี้คือ1นะแต่เราไม่เขียนนะคะและตรงนี้ได้ x ยกกำลังสองอย่างไรเรามาดูโจทย์มันยกกำลัง3หักออกเส้น1ก็เหลือ x ยกกำลังสอง นะคะต่อมา2อ่ะเอามาใส่เลยเรามาดูโจทย์ค่ะตรงนี้ x ยกกำลังสองหักออกเส้น1เหลือ x เดียว มาดูต่อค่ะตรงนี้เป็นลบ13ลบ13มาใส่นะคะตรงนี้ x เท่าไหร่คะ x 1อันนี้ก็1หักลบกันหมดก็ไม่ต้องใส่ นะคะเศษ0ทีนี้วิธีการเขียนความสัมพันธ์ นะคะสมการความสัมพันธ์ก็คือเอาผลหารก็คือ x บวก3วงเล็บแรกนะคะแล้วก็วงเล็บที่2ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ x ยกกำลังสองบวก 2x ลบ13มาใส่นะคะตรงนี้บังเอิญว่ามันเป็นเศษ0เราก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้ามันเป็นเศษ5เศษ2อะไรตรงนี้เราก็บวกเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวอย่าง4นะคะครูค่อยมาพูดในคาบหน้านะลูกนะ